ตอน คืนวันพระจันทร์สีเลือด อ้อยอ้อยอ้อยอย่าทำฉันเลยอย่าอ้อยอ้อยอย่านะ
เฮ้ย จะหนีไปไหน เอ็งเข้ามาในแก๊งมันทุกเม็ดแล้ว อย่าหวังที่จะหนีไปได้เลย มาแน่ อันนี้แน่
โอ๊ยโอ๊ย เจ็บเจ็บจัง อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ฮ่า เสร็จข้าแน่ แหม ทำเอาเหนื่อยเลย โอ้ตัวแค่เนี้ย มันวิ่งเร็วซะด้วยนะเนี่ย
เออ เออฉันกลัวแล้ว อย่าทำอะไรฉันนะ
ก็บอกให้ไปทำงาน แล้วเอ็งอะไปทำอะไรอยู่ฮะ ไหน บอกมาสิ ทำไมลูกค้าเขาบอกว่า เขายังไม่ได้รับของ แน่ เอ็งคิดจะเบี้ยวเหรอไอ้เจล
อ๋อ เอ้ยก็ฉันไม่อยากทำงานนั้นแล้วอ่ะ ฉันเพิ่งรู้ว่า ไอ้มันทุกเม็ดเนี่ย มันเป็นยาบ้า มันเป็นยาเสพติด มันมีโทษต่อคนอื่น แล้วมันก็ฆ่าคนอื่นได้ด้วย ฉันเลิกทำแล้วอ่ะ
เฮ้ย จะเลิกได้ไงฮะ เข้ามาแล้ว มันเลิกไม่ได้เว้ย ไอ้นี่แน่ นี่แน่
อ๋อ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าทำฉันนะอย่า
ไม่ได้ส่งของ แล้วของอยู่ไหนฮะ แน่ เอามาแน่ เอาของคืนมา ไม่งั้นนะ นายใหญ่อะเอาแกตายแน่เลย ไหนมันอยู่ไหน ฮะ เอาคืนมาแน่
อ๋อ อ๋อก็ ฉันทิ้งมันไปแล้ว มันเป็นผีร้ายมันฆ่าคนได้ฉันก็เลยทิ้งมันลงน้ำไปแล้ว
เฮ้ย ไอเด็กบ้า ของนั่นน่ะมันราคาเท่าไหร่แกรู้เปล่า มีค่ามากกว่าชีวิตแกซะอีก น้อยทิ้งเหรอ นี่แน่ตายซะเถอะทิ้งชีวิตแกไว้ตรงนี้แหละ นี่แน่นี่แน่
อ๋อ อ๋อ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ
อัดมันให้ยับไปเลย นี่ ไม่รู้จักซะแล้ว แก๊งมันทุกเม็ด อย่าได้มาหยำกับพวกเรา นี่แน่นี่แน่
โอ๊ยอย่า ไม่งั้นฉันจะเรียกพี่ชายฉันมาช่วยนะ
ฮะ ว่าไงนะ กล้าขู่พวกข้าเหรอ ฮะ นี่ต้องอัดมันเข้าไปโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยนี่แน่
โอ๊ย พี่แทนช่วยด้วย หยุดนะ อย่าทำอะไรน้องฉัน
เด้อ พ่อพระเอกแหม นึกว่าเจ๋งมากละสิท่า แน่พวกเรา อัดมันสองคนพี่น้องให้น่วมไปซะเลยสั่งสอนมันหน่อย
นี่แน่ นี่อัดเข้าไปอัดเข้าไป
โอ๊ยโอ๊ยอย่า เจ็บอะเจ็บโอ๊ย
โอ้โห กระจอกจริงนึกว่าจะเรียกมาช่วยนี่รุมยำมันซะเลย
อย่า ฉันเตือนแล้วนะ
เตือนเหรออันนี้แถมให้
บอกว่าอย่า ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่มืดมิด เมฆที่เคยบดบังพระจันทร์ก็เคลื่อนตัวออก เผยให้เห็นพระจันทร์เต็มดวงสีเลือดสดสว่างไสวเต็มท้องฟ้า พลันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ร่างกายของแทนหดเกร็งและขยายตัวออกจนเผยให้เห็นแผงอกที่เต็มไปด้วยขน เต็มลำตัวและใบหน้า คางและปากค่อยยื่นยาวออก เผยให้เห็นฟันที่แหลมคมขวับ ส่งเสียงคำรามก้องฟ้า มือและเท้า มีเล็บยาวแหลมพร้อมตะครุบเหยื่อ คมราวกับใบมีดโกน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยนั่น มันตัวอะไรนะเฮ้ย
ฮะฮะ ฮะพี่แทน แทนได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง พร้อมเดินย่างเข้าไปหาแก๊งมันทุกเม็ดที่ตอนนี้หวาดกลัวจนตัวสั่น ความบ้าบิ่นหมดสิ้น เหลือเพียงความตื่นตระหนกและหวาดหวั่น พวกมันกำลังเผชิญอยู่กับอะไรกันเนี่ย แต่ทว่าไม่ทันต้องได้คิดอะไร เล็บอันแหลมคมก็ตวัดลงบนผิวหนัง จนเนื้อปลีกแยกออก ความเจ็บปวดเข้ามาอย่างรวดเร็ว นี่มันเป็นเพียงภาพหลอนของฤทธิ์ยาที่เพิ่งเสพไปหรือเปล่า แล้วภาพฟันอันแหลมคมก็ปรากฏตรงหน้าอย่างชัดเจน เลือดอุ่นๆไหลออกมาจากแผลสดๆ
นี่มันต้อง
บ้าไปแล้วแน่ๆ
มนุษย์หมาป่า ได้ส่งแก๊งทั้งสามให้ไปใช้ชีวิตในที่ชอบที่ชอบ พร้อมเดินย่างเท้าหายเข้าไปในความมืด และหันมาสบตาน้องชาย ก่อนที่จะหันหลังกลับไป ปล่อยให้น้องชายยืนตะลึงตาค้างด้วยความตกตะลึง พัก พี่แทน